สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านทุกคนเนาะ มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะ ทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศ
สบายดี มาเด้อ
กับข้าวเช้านะ วันหยุด เอาเลยไหมพี่นก
กินให้เบิ่งมา
กินเลย
กินให้ดู
นี่กับข้าว ตำบักหุ่ง ตำเอง ตำแซ่บๆ พ่อแม่พี่น้อง ตำปู ปูสดเนาะ ปูนา แล้วก็มีปิ้งไก่นะ กับข้าวบ้านๆ
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ๆ
แซ่บ คำใหญ่
นี่ปูอยู่อ่ะ หยิบปูโชว์ด้วยนะ นี่ปูเป็นตัวโตเลยพ่อแม่พี่น้อง ตำแบบบ้านๆเลย ปูนาสด แซ่บๆนำกันเด้อ
นี่ไข่อะ
ปูไข่
มาพี่นก
เด้อ ข้าวเยอะเด้อพี่น้อง
แล้วก็มีปลาทู
ปลาทูทอดเนาะ แล้วก็มีปิ้งไก่พ่อแม่พี่น้อง ไก่ปิ้ง ไก่ปิ้ง ปิ้งไก่ แซ่บๆนำกันตอนเช้าๆเนาะ วันหยุดคือเก่า นี่แหละอาหารหลังครัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง อาหารหลังครัว ก็คือต้นบักหุ่ง ต้นนั้นนะอยู่ข้างหลังเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกัน
แซ่บเลย มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
คำใหญ่ๆ
คำใหญ่ๆ แซ่บ
ใส่หมากกระถินนำเนาะ เม็ดหมากกระถินใส่นะ บ่เผ็ดพอดีเนาะ ก็จืดด้วยเลย บ่เผ็ดตะกินนะ ถืกใจเพิ่น บ๊ายบาย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอมกขอบใจพี่น้องป้องปายที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบเด้อครับเด้อเนาะ บ๊ายบายทุกคน